สำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อของการเตรียมตัวสอบสัมภาษณ์เพื่อเข้าเรียนต่อโรงเรียนมัธยม หรือมหาวิทยาลัยในต่างประเทศกันครับ สวัสดีครับ พบกับพี่เบสใน GENT Channel อีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อของการเตรียมตัวสอบสัมภาษณ์เพื่อเข้าเรียนต่อโรงเรียนมัธยม หรือมหาวิทยาลัยในต่างประเทศกันครับสำหรับการสอบสัมภาษณ์นะครับเป็นขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญไม่น้อยกว่าขั้นตอนอื่นๆเลยนะครับจริงๆเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วแหละว่าน้องๆจะสามารถที่จะได้เข้าเรียนต่อในสถาบันนั้นๆ หรือไม่นะครับการที่เราได้รับเรียกสอบสัมภาษณ์เนี่ยนั่นหมายความว่าเราได้ผ่าน criteria นะครับในการสกรีนคนมาในระดับหนึ่งละ ทีนี้เนี่ยเราจะต้องมารู้กันว่าการสัมภาษณ์เนี่ยสัมภาษณ์ไปเพื่ออะไรนะครับแล้วก็ข้อแนะนำต่างๆที่ทาง GENT จะแนะนำในวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ สิ่งแรกเลยนะครับสำหรับการเตรียมตัวสอบสัมภาษณ์เนี่ยเราต้องรู้วัตถุประสงค์ก่อนนะครับว่าเขาจะสอบสัมภาษณ์เราไปทำไมนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยผู้สัมภาษณ์เนี่ยต้องการรู้ข้อมูลต่างๆ เหล่านี้นะครับข้อแรกเลยเขาต้องการดูทักษะภาษาอังกฤษของเราว่าสามารถพูดจาสื่อสารได้หรือเปล่าได้ในระดับแค่ไหนและฟังเข้าใจไหมอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของบุคลิกภาพนะครับนอกเหนือจากภาษาพูดแล้วยังต้องเป็น body language ด้วยนะครับว่าเฮ้ยเรามีบุคลิกภาพที่เป็นยังไงนะครับถ้าเรานั่งตัวค่อมถ้าเราแบบพูดแล้วไม่มองกล้อง impression ของเขาก็อาจจะไม่ค่อยดีถูกไหมเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวตรงนี้ด้วยนะครับคำถามที่สำคัญนะครับที่เขาจะต้องตอบให้ได้หลังการสัมภาษณ์ก็คือเขาจะรับเราเข้าเรียนหรือไม่นะครับเป็นนักเรียนที่ใช่สำหรับเขาหรือไม่นะครับเขาก็จะต้องดูนอกเหนือจากวิชาการความรู้แล้วนะครับก็จะเป็นเรื่องของนักเรียนคนนี้จะมี contribution อะไรให้กับคลาสทำไมเขาต้องรับนักเรียนคนนี้เด็กคนนี้มีความ unique ยังไงบ้างนะครับถ้าเขาเกิดมีเด็กที่เก่ง math เยอะๆแล้วนะครับบางทีถ้าเราได้ภาษาที่สามภาษาที่สี่ภาษาที่ห้ามันก็จะมีความ unique ขึ้นนะครับอันนี้คือตัวอย่างของความ differentiation ก็คือความแตกต่างที่เรามีเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าทางผู้สัมภาษณ์ต้องการอะไรจากเราเราก็จะต้องเตรียมคำถามเตรียมคำตอบเอาไว้นะครับแล้วก็อธิบายให้เขาเข้าใจแล้วก็มันเหมือนเป็นการขายตัวเองเนาะว่าเราจะต้อง hit point ไหนบ้างนะครับเพื่อที่ให้เขารู้ว่าเราเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเขานะครับหลังจากนั้นนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือหลังจากที่เรารู้แล้วนะว่าวัตถุประสงค์ของการสอบสัมภาษณ์คืออะไรเราก็มาคิดคำถามกันนะครับซึ่งคำถามเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับในในทั้งในอินเทอร์เน็ตเองหรือว่าเราอาจจะคิดคำถามเองก็ได้นะครับซึ่งพี่เบนแนะนำแบบนี้ครับข้อหนึ่งเราอาจจะเสมือนว่าเราเป็นผู้สัมภาษณ์เนาะและเราอยากรู้อะไรเราก็ list คำถามมาก่อนนะครับอันดับที่สองก็คือเราเข้าไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็เราก็รวบ list คำถามต่างๆเหล่านี้มานะครับซึ่งคำถามพี่เบนอยากจะแนะนำว่าเป็นคำถามสองส่วนคำถามส่วนแรกคือคำถาม basic นะครับเราเป็นใครมาจากไหน นะครับทำไมถึงอยากเรียนคณะนี้นะครับทำไมถึงอยากเป็นอาชีพนี้อันนี้ง่ายๆนะ หลังจากนั้นอีกคำถามหนึ่งก็อาจจะเป็นคำถามที่วัดเชานะว่าคุณจะทำยังไงถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะครับซึ่งมันไม่มีคำตอบที่ตายตัวเนาะแต่จะเป็นลักษณะของการแสดงทัศนคติที่มีต่อสถานการณ์นั้นๆซึ่งจะแสดงความเป็นตัวตนของเราออกมาหลังจากที่เรามี list คำถามแล้วนะครับเราก็ต้องเตรียมคำตอบเนาะแต่การเตรียมคำตอบเนี่ยพี่เบสไม่แนะนำให้แบบนั่งอ่านคำถามแล้วก็ตอบไปตอบไปแบบนี้หมายความว่าเราควรจะมีการเขียนก่อนพิมพ์ออกมาก่อนนะครับพิมพ์เสร็จปุ๊บเราก็ revise ไปเรื่อยๆนะครับพอเรารู้สึกว่าเฮ้ยคำตอบนี้มันโอเคละเราถึงจะเริ่มกระบวนการในการฝึกฝนในการพูดนะครับซึ่งการเตรียมคำตอบตรงนี้พี่เบสแนะนำว่าภาพรวมนะครับคือเราจะต้องมีการ set image หรือ positioning ของตัวเราเองก่อนว่าเราอยากที่จะให้ตัวเราเนี่ยเป็นยังไงในสายตาของเขานะครับซึ่งสิ่งสำคัญเนี่ยมันจะต้องสอดคล้องกับ essay หรือ statement of purpose ที่เราเขียนไปด้วยนะครับนอกเหนือจากนั้นเราจะต้องพยายามสื่อและตอบคำถามในสิ่งที่เราประสบความสำเร็จบางครั้งเขาอาจจะไม่ได้ถามเราหรอกแต่ว่าเราเตรียมคำตอบมาแล้วแล้วก็เป็นคำตอบที่เราอยากจะพูดมาเราจะต้องหาคำตอบที่แมทช์กับคำถามที่เราจะสามารถที่จะขายของได้นะครับต้องพูดอย่างนี้ว่าการตอบสัมภาษณ์เนี่ยมันต้อง based on true story แหละเป็นเรื่องที่ดีที่สุดแต่เราจะต้องยกระดับของ story นั้นๆให้ดูมันว้าวและอีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือ achievement นะครับ achievement ก็คือความการประสบความสำเร็จของเราเนี่ยว่าสมมุติเราเคยประสบความสำเร็จสิ่งนี้มาสิ่งนั้นมาเนี่ยเราควรที่จะต้องสื่อสารออกมาให้ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นการประสบความสำเร็จที่จับต้องได้เช่นฉันชนะว่ายน้ำระดับประเทศนะได้เหรียญทองมานะเป็นตัวแทนทีมชาติไทยนะยกตัวอย่างแบบนี้นะครับมันก็จะเป็น wow profile ที่มีน้อยคนนักที่จะเป็นแบบนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะต้องขายของขายตัวเองให้ได้ที่จะให้เขารับรู้นะครับนอกเหนือจากโปรไฟล์เราแล้วเนี่ยทัศนคติที่เราจะต้องสื่อไปให้เขาเนี่ยก็สำคัญนะโดยส่วนใหญ่โรงเรียนในต่างประเทศรวมถึงมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการคนที่แบบเรียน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 ประสบความสำเร็จแต่ไม่เอาคนอื่นเลยนะครับทัศนคติหรือว่า qualification ที่โรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยในต่างประเทศมักจะค้นหาก็คือการ care การแชร์การ contribute รวมถึงการทำงานเป็นทีมด้วยนะครับซึ่งเราจะต้องหาตัวอย่างมาว่าเฮ้ยฉันเป็นคนที่มีคุณลักษณะแบบนี้นะครับก็หาตัวอย่างมา support ไปนะครับนี่คือการกำหนด positioning ของตัวเรานะครับว่าฉันเป็นคนที่เรียนเก่งนะกิจกรรมก็เก่งนะแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนด้วยแบ่งปันแล้วก็มี social mind มี social responsibility ด้วยอะไรแบบนี้นะครับก็จะทำให้เราเฮ้ยดู image แล้วเป็นคนดีคนเก่งเลยนะครับฝรั่งเขาต้องการแบบนี้นะครับต่อมาเมื่อเราได้คำตอบที่กลมกล่อมแล้วดูว่าเป็นตัวเราแล้ว image ดูดีแล้วขั้นตอนนี้คือขั้นตอนที่สำคัญคือการฝึกฝนฝึกพูดนะครับเนื้อหาเราเตรียมตัวมาดีละการเตรียมตัวอีกอย่างหนึ่งคือการเตรียมตัวเรื่องของ body language เรื่องของ gesture ต่างๆเรื่องของการแต่งตัวเรื่องของเวลาพูดต้องมองกล้องนะบุคลิกภาพต่างๆเหล่านี้นะครับและอีกจุดหนึ่งคือความคล่องในการพูด อย่างเป็นธรรมชาตินะครับ บางคนบางทีเขียนออกมาแล้วเราก็ท่องท่องท่องแบบนี้อย่าท่องครับ เราจับ key message จับ main idea ของมันให้ได้ และพูดให้เป็นอย่างธรรมชาติ ซึ่งสิ่งสำคัญของการที่เราจะพูดแบบเป็นธรรมชาติได้ก็คือการพูดแบบเข้าใจเป็นตัวเราเองและการฝึกฝนนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่จะไม่พูดไม่ได้ก็คือเรื่องของการจัดการกับอารมณ์นะครับและความตื่นเต้นในวันสอบจริงนะครับ เพราะว่าเด็กๆทุกคนรู้นะครับว่าการสัมภาษณ์ตรงนี้มันมีความสำคัญเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนก็แบบโอ้โหเหงื่อออกเต็มไม้เต็มมือเลยมือสั่น สัมภาษณ์ไปก็แบบตัวสั่นไปอะไรเงี้ยมีความกังวล ส่วนใหญ่ผู้สัมภาษณ์เขามักจะทราบครับ โดยเฉพาะเด็กนักเรียนมัธยมนะเขาจะรู้ว่าเด็กอาจจะมีความตื่นเต้นเขาก็จะถามง่ายๆก่อนเช่น คุณเป็นใครมาจากไหนแนะนำตัวหน่อยซิอะไรแบบนี้นะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะเป็นคำถามง่ายๆสำหรับเด็กโรงเรียนมัธยมคำถามไม่ได้จะยากอะไรมากมายหรอกเขาแค่ดูว่าน้องพร้อมน้องกล้าที่จะพูดคุยหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ ยกเว้นถ้าเป็นโรงเรียนดังๆนะครับที่มันมีความ competitive ในการเข้าเรียนเนี่ยก็อาจจะมีคำถามที่ค่อนข้างยากหน่อย น้องๆก็ต้องเตรียมตัวมากขึ้นนะครับ ข้อแนะนำในเรื่องของการควบคุมอารมณ์ของเรานะครับ เรื่องของความตื่นเต้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือการเตรียมตัวให้ดีนะครับให้เรามั่นใจในตัวเองนะครับและเมื่อเราเตรียมตัวได้ดีที่สุดแล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปตื่นเต้นอะไรมากเรา relax นะครับในวันสัมภาษณ์เนี่ยน้องไม่ต้องเตรียมอะไรทั้งนั้นนะน้องมีข้อมูลที่อยู่ในหัวละเราตั้งสติตั้งสมาธิให้ดีนะครับ แล้วก็พูดอย่างเป็นธรรมชาติ พูดไปยิ้ม ไม่ได้พูดไปหัวเราะไปนะ พูดไปยิ้มไป พูดไปด้วยความสุขนะครับ แล้วก็แสดงออกสิ่งต่างๆ เหล่านี้ไปให้คนสัมภาษณ์เรารับรู้นะครับ ถึงตัวตนของเรา ถึงความประสบความสำเร็จของเรา ถึงความภูมิใจของเรานะครับ แล้วก็เรามั่นใจนะว่าฉันจะเป็นแคนดิเดตที่ดีสำหรับโรงเรียนของคุณ แล้วก็ฉันจะ contribute อะไรต่างๆ มากมายให้กับโรงเรียนของคุณ ถ้าคุณรับฉันนะครับ สุดท้ายนะครับ มีคำถามที่ถามง่ายมาก แต่ตอบยากมากก็คือว่าคุณมีอะไรจะถามฉันหรือเปล่านะครับคำถามนี้น้องๆหลายๆคนเนี่ยมักจะตอบว่า no that's it หรือว่าแบบ no I don't have any question อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆ การตอบแบบนี้มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นการแสดงถึงความไม่จริงจัง ถึงความไม่รู้สึกอยากรู้อยากเข้าเรียนหรืออะไรต่างๆ เหล่านี้เพราะฉะนั้นพี่เบสแนะนำว่าควรเตรียมคำถามเหล่านี้ให้กับทางโรงเรียนด้วย อาจจะเตรียมประมาณสัก สองถึงสาม คำถามนะครับ แล้วก็เป็นคำถามที่เราต้องอยากรู้จริง ๆ ด้วยนะ เพราะเมื่อเราถามแล้วเราฟังคำตอบแล้ว เราอาจจะมีการคำถามคำถามต่างๆ เพิ่มขึ้นนะครับคำถามที่ สอง สาม สี่ ที่เราเตรียมเอาไว้ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ เพราะว่าเขาอาจจะมีเวลาที่ค่อนข้างจำกัด แต่อย่างน้อยเราได้ถามคำถามเขาซึ่งแสดงถึงความใส่ใจและถึงความสนใจที่เรามีต่อโรงเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งสำคัญของ การถามคำถามในคำถามสุดท้ายนะครับสำหรับข้อมูลต่างๆที่แนะนำไปนะครับเป็นเพียงแค่คำแนะนำเบื้องต้นนะครับในการเตรียมสัมภาษณ์นะครับแต่ถ้าน้องๆคนไหนที่อยากจะให้ทาง GENT ช่วยวางแผนในการเตรียมตัวไปเรียนต่อต่างประเทศ เตรียมตัวสอบสัมภาษณ์หรืออะไรต่างๆเหล่านี้เราก็จะมี list คำถามให้กับน้องๆที่มักจะถูกถามบ่อยนะครับรวมถึงการเตรียมตัวด้านอื่นๆด้วยสำหรับถ้าใครสนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ตาม contact ด้านล่างตรงนี้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ